เฟรมนี่มันอยู่ไหนอยู่ได้นะไปจีบหญิงเอียเลยตอนบ่ายๆแบบนี้ชอบไปจีบหญิงอยู่เรื่อยเลยอ่ะโอ๊ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยเฟรมมาได้แล้วรออยู่จะถ่ายรายการแล้วนะเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยคุณเฟรมมาแล้ว
โอ้ผู้หญิงเมื่อกี้โคตรสวยเลยตอนเดินมานี่ผมชวนเขาไปฮันนีมูนด้วยรู้ไหม
อุ้ยสุดยอดอ่ะ
เออโทษทีนะมารายการสายและยินดีต้อนรับสู่รายการ
แนะนำคำใต้
แนะนำคำใต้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 ใต
ใต้ใต้กับผมวีรภัทร
้
เพ็ชร์สุขและ
และผมคุณชายที่ยาหล่อที่สุดในโลก
วันนี้เป็นตอนที่
ค่ะ
ห้าแล้วนะครับ วันนี้คำที่มาแรงที่สุดแล้วครับ อย่างเช่น
แรงเงา
แรงเงา ก็ร่างแบบนะครับ
โอ้ย
ไม่เอานะครับตอนนี้ไม่นับพูดเล่นๆไปครับ
อ๋อแล้วก็มัจจุราชสีน้ำผึ้ง
โอ้ยมันชื่อละครอย่าเอามาเล่นดิบอกให้เอาคำที่มีอะไรอยู่ในชีวิตประจำวันภาษากลาง
มัจจุราช
เฮ้ยไม่รู้แปลว่าอะไร
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
อะไรอ่ะ
ผึ้งอ่ะ
พึ่งเหรอพึ่ง
แล้วผึ้งพยายามล่ะ
ไอ้พึ่งพยายาม
แล้วก็เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ
แล้วเรือโอ้ย
แต่บางคำอ่ะคำมันจะไม่เปลี่ยนไปแต่เพียงแค่เสียงเปลี่ยนไปนะครับ
เรือเฉยๆ
เรือ
แล้วก็นี่เด้งดึง
ดึงดึงและบายบายก่อนนะครับลาลา